วันนี้น้องมดจะพามาติดตั้ง LED โคมไฟโซลาร์เซลล์นะคะก่อนอื่นเลยค่ะน้องมดซื้อน้ำมันรถมานะคะ
คะ
ก็ทำกันยกลงเลยค่ะ LED โคมไฟถนนโซลาร์เซลล์นะคะน้องมดได้ทำกันติดตั้งไปแล้วตัวหนึ่งค่ะวันนี้ซื้อมาเพิ่มอีกตัวค่ะเดี๋ยวน้องมดจะทำกันติดตั้งให้ดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อแกะกล่องออกมานะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ให้ครบเลยค่ะเสาไฟนะคะน้องมดก็ใช้เป็นเหล็กอันนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เป็นหลอด
ค่ะ
SMD รุ่นใหม่กระจายแสงได้มากค่ะ ก็จะมีรีโมทเปิดปิดนะคะ
ค่ะ
หรือว่าตั้งเวลาได้หมดเลยค่ะแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะคะชาร์จไฟเร็วกว่า
ค่ะ
2 เท่าค่ะ ฝนตกก็ชาร์จได้นะคะกันน้ำกันฝนนะคะ
คะ
แบตเตอรี่แท้ทุกตัวค่ะ สว่างยันเช้าเลยนะคะ ตอนนี้น้องมดก็ทำการประกอบแล้วนะคะ
คะ
การประกอบก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ไฟโซลาร์เซลล์นะคะ จะเปิดปิดโดยอัตโนมัติค่ะ ไม่ต้องเดินสายไฟเลยนะคะโคมไฟตัวนี้นะคะ
คะ
สามารถติดตั้งตรงถนนทางเดินหรือว่าในสวนได้หมดเลยค่ะ ตอนนี้น้องมดก็ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทำการเสียบสายโคมไฟชาร์จกับแผงโซลาร์เซลล์เลยค่ะ
ค่ะ
น้องมดทำการขุดหลุมรอไว้แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็นำไปฝังเสากันเลยค่ะ ใช้ดินกลบให้แน่นหนาเลยค่ะโคมไฟมีความสว่างมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวน้องมดจะทำการปิดให้ดูนะคะ มืดไปเลยค่ะ ส่วนเปิดมานะคะ สว่างจ้าเลย ที่ร้านก็ติดไฟโซลาร์เซลล์หลายตัวเลยนะคะ
ค่ะ
ประหยัดค่าไฟได้ดีเลยค่ะกลางคืนมานะคะ
ค่ะ
น้องมดก็สามารถรดน้ำได้นะคะ เพราะว่าสว่างมากเลยค่ะทำอะไรเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้น้องมดก็จะไปแกะของที่ F มาค่ะของเล่นเล็กๆน้อยๆนะคะ
ค่ะ
เวลาที่น้องมดมาเฝ้าร้านให้แม่นะคะ แม่ก็จะมีเวลากินข้าวค่ะ ส่วนน้องมดก็ขายของจนเพลินเลยค่ะ
ค่ะ
ขายจากฟาร์มนะคะ
ค่ะ
ก็มาวางขายที่ร้านเลยค่ะ